เปิดอ่านหนังสือเปิดเซลล์สมองเปิดมุมมองเปิดโลกใหม่
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเรานะคะกับช่วง TK Teen ค่ะ ช่วงนี้นะคะน้ำนุ่นก็มีกิจกรรมสร้างสรรค์แบบไม่ไร้สาระมาฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมเลยที่ทางอุทยานการเรียนรู้ TK Park ของเราจัดขึ้น สัปดาห์นี้จะมีอะไรมาฝากกันไปติดตามชมกันเลยค่ะ
เปิดอ่านหนังสือเปิดเซลล์สมองเปิดมุมมองเปิดโลก
TK Teen
ด้วยพระปรีชาสามารถและพระอัจฉริยภาพทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของพระมหากษัตริย์ไทย ผู้ทรงมีบทบาทในการพัฒนาความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจึงร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ทั้งในและต่างประเทศ จัดงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ประจำปี 2553 ภายใต้แนวคิด จุดประกายความคิดด้วยวิทยาศาสตร์ เพื่อร่วมเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช พระบิดาแห่งเทคโนโลยีไทย และพระบิดาแห่งนวัตกรรมไทย เพื่อเผยแพร่ผลงานวิจัยและพัฒนาความก้าวหน้าของนักวิทยาศาสตร์ไทย ทั้งในประเทศและนานาชาติ รวมถึงส่งเสริมความรู้ความเข้าใจ ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี แก่เยาวชนและประชาชนทั่วไป
ดาวิทยาศาสตร์ ได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ รวมทั้งได้ขยายวัตถุประสงค์ในการจัดงาน เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 ในฐานะที่พระองค์ท่านทรงเป็นพระบิดาแห่งเทคโนโลยีและนวัตกรรมของไทย
อุทยานการเรียนรู้ TK Park ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมและพัฒนาความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ โดยการจัดบูธกิจกรรมขึ้น ภายใต้กรอบแนวคิด แมงมุม 8 ขา ซึ่งแต่ละขาจะให้ความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์แขนงต่างๆ โดยจะเชื่อมโยงกับสื่อการเรียนรู้มัลติ media เพื่อเพิ่มทักษะและเสริมสร้างจินตนาการ นอกจากนั้นยังมีการเล่นเกมตอบปัญหาวิทยาศาสตร์ การทดลองต่างๆ รวมถึงมุมหนังสือน่าอ่าน ซึ่งนอกจากบูธกิจกรรมของอุทยานการเรียนรู้ TK Park แล้ว ก็ยังมีนิทรรศการอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย ผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมงานได้ตั้งแต่วันนี้ จนถึงวันอาทิตย์ที่ 22 สิงหาคม 2553 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาที่ไบเทคบางนา อีกหนึ่งกิจกรรมดี ๆ ที่อุทยานการเรียนรู้ TK Park ร่วมสร้างสรรค์
ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะที่ทางอุทยานการเรียนรู้ TK Park ของเราจัดขึ้นสำหรับใครที่พลาดไปไม่เป็นไรค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ อุทยานการเรียนรู้ TK Park ของเราจะมีกิจกรรมที่น่าสนใจอะไรจัดขึ้นบ้าง ติดตามรายละเอียดได้ทางด้านนี้เลยค่ะ หรือจะคลิกเข้าไปได้นะคะที่ www.tkpark.or.th ค่ะนะคะสำหรับใครที่คิดถึง TK Park ของเราค่ะ เปิดเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับมินิ TK Park ที่ชั้น G ค่ะ อาคารสำนักงาน Central World ใครที่อยากจะหาหนังสือดีๆอ่าน หรืออยากจะร่วมกิจกรรมสนุกสนานแบบไม่ไร้สาระก็มากันได้เลยค่ะ ส่วนวันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วค่ะ เดี๋ยวน้ำนุ่นนะคะ ขออนุญาตไปใช้บริการที่มินิ TK Park ของเราก่อนละกันนะคะ สวัสดีค่ะ
พร้อมกัน เปิดอ่านหนังสือเปิดโลกทัศน์เปิดรับสาระแนวคิดใหม่ๆเปิดเข้าไปผจญภัยด้วยกัน